ซึ่งถ้าซื้อเกินเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ครับ เพราะว่าสมมติโรงพยาบาลเนี่ยค่าห้องอยู่ที่ สี่พัน บาท ถ้าเราซื้อค่าห้องไป ห้าพัน เนี่ยซื้อเกินไปก็เบี้ยก็แพงไปเปล่าๆก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเล็กๆที่เราประหยัด budget หรือประหยัดประกันประหยัดเบี้ยให้กับแม่ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนในการที่ตัวแทนประกันสามารถขอส่วนลดของโรงพยาบาลได้ในบางโรงพยาบาลที่เขาให้สิทธิ์ เราก็จะประสานงานแล้วก็ขอส่วนลดอาจจะมีส่วนลดค่าห้องที่ที่ส่วนเกินในการเคลมเนาะหรือว่าจะเป็นค่ารักษาหรือค่ายา เราก็ช่วยตรงนั้นทำให้ถึงแม้ คุณพ่อคุณแม่เลือกแพ็กเกจที่ราคาย่อมเยาวลงแต่ก็ไม่ได้มีส่วนเกินมากก็มี ก็ถือว่าเราได้ทำ หน้าที่บางส่วนให้ ให้เขาได้เจอประกันที่คุ้มค่าที่สุด ของเขาใน ในสิ่งที่เขาต้องการหมายความว่าในงบประมาณนั้นนะ